เจริญพรญาติโยมหลังจากดูเจดีย์เสร็จ เหมือนเดิมพระอาจารย์นิกรท่านจะพาผมไปดูถ้ำอีกแล้ว ดู ท่านพาผมมาอีกแล้วครับท่าน ไม่ถามสุขภาพผมเลย เห็นอะไรแปลกหูแปลกตาหน่อยไม่ได้เลยครับ ระหว่างทางนะฮะจะเดินไปแม่ฮ่องสอน ก็ได้เจอ วัด ถ้ำพญานาค พระอาจารย์นิกรท่านก็สงสัยอีกแล้ว พาผมมาดู ท่านเดินเร็วเลยครับโน่นนำหน้าไปก่อนแล้ว กลัวผมไม่ไปด้วย ท่านถามหาไฟจะมีไฟได้ไงครับเสาไฟยังไม่มีเลย อยู่ในหุบเขา ไปถามหาไฟ มันก็แล้วรถแล้ว
จะดูฝาถ้ำนะฮะ
เราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะฮะ
ของลงไม่ได้ต้องไปตัวเปล่า
แต่ มันแคบนะฮะมันต้องเอาวางของก่อน ถึงจะเข้าไปได้ งั้นก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะไว้วางสัมภาระเสร็จจะ ถ่ายให้ดูใหม่